ขาลูกฉัน เอาตะกร้าออกก่อนโอ้ยเบิ่งเนี่ย มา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  โอ้ยพี่ชามาดูสิเอาล่ะเอาอันนี้มาเสร็จออกแล้วทิชชู่เปียกตายห่าเบิดเลยพรมยิ่งเป็นสีดำด้วย
เป็นยัง เล่นขิง
ดูสิทุกคน ครีมเต็มเลยแบบนี้
ไม่ให้เปิดให้
เปิดเอง ดูสิเต็มแข้งเต็มขาเนี่ยมันเช็ดออกดูสิเอามาเช็ดมามี
ตีมือตัวเองตีมือตัวเอง ตีมือตัวเอง ตีตัวเอง ตีเลย
เบิ้ง
ตี
เบิ้ง โอ้ยไอ้เขียก
ตีตัวเอง
เบิ้ง ทิชชู่เปียกนี่ไงนี่ไง
นี่โอทิชชู่เปียก
โอ้บักกันนี่แม่
นี่นี่มาเช็ดนี่นี่มามาเช็ด
มาเช็ดมานั่งเช็ด
เช็ดเลยเช็ดนี่
เช็ดออกนี่เช็ดออกนี่ เออเช็ดออก นั่นละ
นี่
ฮัดเช็ดเอาเช็ดออกเลยทำผิดเองหนูก็ต้องเช็ดนั่นแหละเช็ดให้มันถึกแน่ บ่ต้องเอาไปเช็ดโต๊ะ
นี่มาเช็ดนี่เช็ดเลย
เอามาเช็ดมองพี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่เอามาเช็ดเร็วๆนี่นี่นี่เช็ดออกนี่เช็ดออก
นี่
sit down and set เออนั่นนั่นแหละโอ้ยเนาะ เออนั่น เฮ้ย เมื่อเจ้าเอ๋ย เบิ่งลูกนี่อีกแน่นี่จักหน่อยหนึ่งพ่นมันออกไปเสร็จอยู่พ่น เอ้ยเนาะ ฮะ
แอะแอะแอะ อุ้ยอุ้ย
จะไปห้องเพลงเหรอมันเนี่ยมันเป็นร้องเพลงแม่เด้ มันชาร์จเข้าไหมลูกไอ้ที่มันเป็น speed charge น่ะ
นะครับ
โลโล เออเออไปห้องเพลงแล้ว ใครใคร
ตับ
ตอบ <laughs> ฮะ เออจะเด่นหันไปเพิ่นเห็นทอฟฟี่ตบมาสั่น
ยางมาแตกที่เซเว่นเหมือนหลาย
เอออย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด no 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 put it down put it down เจเดน put it down please เข้าใจ
You say Chinese?
ก็กิน เอออย่าอีฟแซงกินของน้อง
เขาไปไหนกันเลย
ให้ผู้ใดกิน ให้แม่กิน เออนั่นบอดหมาซ้ำบัดนี้
วันนี้เอาไก่ให้ มาจากนี่ไหม
เออให้หมากินก้อนให้คนกินที่หลัง มันคืออะไร มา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 ใครมามามาพี่อีฟบอกพี่อีฟมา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 อืมเจ้าค่ะ เออหนูเจ้าเอ้ยมาเครียดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นแล้ว